อ่าโอเคนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ต้องขอบอกว่าก่อนจะมาอัดรายการนะครับ เหนื่อยมาก เนื่องจากว่าผมได้ไปปฏิบัติราชการนะครับ พานักศึกษาหรือนิสิตของเราเนี่ยนะครับม.นเรศวรคณะมนุษยศาสตร์เอกวิชาภาษาอังกฤษปีสามเนี่ยไปทัศนศึกษามานะครับ ไปดูงานนะภาษาอังกฤษสำหรับทัศนศึกษาก็ง่ายๆเลย field trip นะครับ field trip field ที่แปลว่าสนาม แล้วก็ trip ที่แปลว่าการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ ก็มารวมกันก็จะเป็น เอ่อทัศนศึกษานะก็เนื้อหาแล้วก็พาไปเที่ยวที่เอ่อพัทยาด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูงานที่เอ่อบริษัทเครือของปตทนะครับ ที่อยู่ที่ระยองนะ แล้วก็มีพวกเอ่อพวกงานที่เราไปดูก็จะมีโรงแรมนะครับ ที่เราไปเยี่ยมชมพานิสิตไปเปิดโลกทัศน์นะ ไปดูว่าอาชีพที่ต้องทำจริงๆในอนาคตเนี่ยเขาไปเจอจริงๆเนี่ยเรียนจบไปเนี่ยนะครับ จะไปเจออะไรบ้าง ก็ให้เห็นเอ่ออนาคตข้างหน้าบ้างนะ จะได้มีตั้งมีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมาย มี target target ก็มีเป้าหมายนะว่ามี goal ก็เป็นเป้าหมายเหมือนกันนะครับ ใช้ได้สองแบบนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ถ้าเป็นเชิงทางการหน่อยจะเป็น goal นะครับ G O A L เนาะอ่านะครับ ก็ที่ไปเนี่ยนะครับ เราก็ไปดูงานไปเอ่อเที่ยวด้วยนะครับ แต่ว่าใช้คำว่าเที่ยวก็ไม่เหมาะสมนะ แต่ว่าจริงๆมันก็มีผสมทั้งสองอย่างนะ แต่โดยหลักการเนี่ยดูงานอย่างเดียวแล้วกันนะอ่ะแล้วไปสามวันสองคืนนะครับ เพิ่งกลับมากันสดๆเลยออกออกจากที่พักนะครับ ก็เราไปพักโรงแรมเนาะ แล้วก็ออกที่พักตอนจากที่ที่ชลบุรีพัทยาเนี่ยนะครับ ก็ประมาณเอ่อเที่ยงนะ แล้วก็เพิ่งถึงกันเนี่ยตอนสี่สี่ทุ่มกว่านะ ก็เรียกได้ว่าก็เหนื่อยนะ เพราะว่าอาจารย์นั่งรถไปกับนิสิตด้วยนะครับ ก็แล้วก็กินข้าวนั่งรถกันยาวนาน เดี๋ยวเราก็ต้องคุมเด็กทำนู่นทำนี่อะไรเยอะแยะมากมายนะ ต้อง organize ในเรื่องของเอกสารเรื่องติดต่อประสานงานนะครับ เยอะมากก็มีท่านอาจารย์ที่อยู่เป็นทีมงานในคอยให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่เป็นทีมงานนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะของมอนะครับ แล้วรวมไปถึง ทางฝ่ายที่เราไปเยี่ยมชมนะครับก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะ เรื่องที่อยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นความประทับใจนะครับที่ตัวผมเนี่ย และคิดว่านิสิตที่ไปเข้าเยี่ยมชมงานที่บริษัท เอ่อ Global เอ่อ Chemical Global เนี่ยนะครับของที่เป็นเครือ จี ซี เนี่ย เอ่อย่อตัวย่อก็เอ่อ ที่เราไปนะครับเป็นเครือของปตท.นะบริษัทใหญ่มากนะก็ เขาก็เตรียมตัวนะครับเพื่อหัวข้อที่เรา เอ่อเสนอไปว่าอยากจะให้ทางฝ่ายบริษัทอยากจะดูแนวคิดของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะคือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเวลาเขาต้องการ recruit นะครับก็ recruit ก็คือเอาคนเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับ เขาดูอะไรบ้างนะเออ เขาต้องคนที่จะมาทำงานในบริษัทใหญ่ๆเนี่ย มันต้องผ่านด่านอะไรบ้างนะครับน่าสนใจเขาก็ทำให้เราดูว่าเขามีขั้นตอนอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เลยให้คุณ กีรานะครับมาเป็น วิทยากรก็เป็นหัวหน้า เอช อาร์ นะครับ เอช อาร์ ก็คือ Human Resource ก็คือเป็นฝ่ายบุคคล เนาะคราวนี้เนี่ย เอ่อมันเป็นยังไงอ่ะอืมมันก็ เข้าไปนะครับเขาก็ มีเรื่องที่เขาโฟกัสอยู่ สี่อย่างแต่วันนี้ที่ผมจะพูดอย่างหนึ่งแล้วก็เกี่ยวข้องกับชื่อหัวข้อของวันนี้แล้วก็ต้องให้เครดิตแล้วก็ขอบคุณทางฝั่ง เอ่อ จี ซี นะครับ Global Chemical ที่ ให้นำวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถให้ความรู้เด็กนะครับให้ความรู้นิสิตของเราเนี่ยนะครับมากมายแล้วก็ในเชิงลึกด้วยในเรื่องของการเขียน resume นั่นเอง resume หรือบางที่ก็เรียกว่า ซี วี นะครับ resume เนี่ยเป็นระบบอเมริกันนะครับแต่ ซี วี ก็จะเป็นระบบอังกฤษนะครับความหมายมันก็เหมือนกัน นะอาจจะมีคนเรื่องมากคิดว่ามันแตกต่างกันแล้วก็ไปหาอะไรยิบย่อย ลงในพันทิปอะไรก็ได้นะก็เรื่องของเขาไปนะเพราะว่าโลกเราเดี๋ยวนี้มันก็เต็มไปด้วยอะไรที่มันหลากหลายนะบางคนก็อยากจะแตกต่าง บางคนก็อยากจะเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีประเด็นเดี๋ยวว่าหลังเขาก็พูดถึงอย่างที่อย่างที่มีอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะอย่างเช่นมีคนเขียนมาว่ารู้จักมหาลัยเกษตรศาสตร์ไหมครับ ก็มีมหาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีวิทยาเขตในเขตก็มีแคมปัสนะวิทยาเขตแคมปัสนะก็มีบางเขตนี่ก็เป็นออยู่ในตัวกรุงเทพเลยเป็น ดั้งเดิมแล้วกันนะครับ แล้วก็มี เอ่อ ศรีราชา มีกำแพงแสน นะ เท่าที่ทราบนะ ผมก็เป็น เอ่อ เป็นนิสิตของมอเกษตรศาสตร์เก่ารุ่นเก่าแล้ว ตอนนี้เขาก็มีคนโพสต์ขึ้นมาบอกว่า จะเป็นเกษตรอะไรใช้ตัวย่อมันถูกด้วยนะ จะได้ไม่งง เพราะว่าบางเขนเขาก็ถือว่าบางเขนเนี่ยเขาเป็นเจ้าใหญ่อะไรเงี้ย ผมว่ามัน แล้วก็แบบต้องใช้ตัวย่อตัวก็บางเขนก็ตัวตัวตัวย่ออย่างนี้ช่วยระบุด้วยนะ เพราะว่าพยายามจะสร้าง อาณาจักรความแตกต่างนะ ซึ่งสำหรับในความคิดเห็นส่วนตัวผมมันไม่จำเป็นเลยนะครับ ไม่จำเป็นเลย เราเป็นนิสิต เอ่อเกษตรในสถาบันเดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะอยู่วิทยาเขตไหนเราก็คือลูกเกษตรเนาะ แล้วก็คือมาอย่างเงี้ย เนี่ยมันอันนี้มันเสียเวลามาสร้างความแตกต่าง มันไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยอะไรที่มัน ไม่มีสาระอะไรก็ ปล่อยๆบ้างนะ อืม อ่ะ คราวนี้วกกลับเข้ามาในเรื่องของ resume นะครับ ก็เขาก็แนะนำมานะครับว่า เอ๊ะ มันควรจะมีอะไรบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างแรกนะครับ ส่วนประกอบของ resume เนี่ย มันก็ประกอบไปด้วยนะครับ หก อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือรูปแบบนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็เป็นข้อมูลติดต่อหรือข้อมูลส่วนตัวนะครับ อันที่สามก็มีเรื่องของ career objectives นะครับ ก็คือเป้าหมายเนาะในการทำงานนะครับ อันที่สี่ก็เป็นประวัติการศึกษา อันที่ห้าคือประวัติการทำงานนะครับ และอันที่หกคือทักษะภาษาและอื่นๆนั่นเองนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราได้รับฟังมาจากท่านวิทยากรเนี่ยอธิบายว่ารูปแบบนะครับ อย่างที่หนึ่งเนี่ยควรจะจัดรูปแบบให้มันสะอาดตาอ่านง่ายนะครับ มีความยาวไม่เกินหนึ่งหรือสอง สองหน้านะครับ มันก็ไม่ควรเยอะไปกว่านี้นะครับ แล้วก็มีรูปติดบัตรอย่างเป็นทางการ คราวนี้ผมก็ถาม เอ๊ะ รูปติดบัตรเนี่ยมันมีความหลากหลายนะ ที่ทำงานในองค์กรเนี่ยอยากได้ลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็ ท่าน เอช อาร์ ก็ให้ ข้อมูลว่า ควรจะเป็นรูป ที่ถ่ายแบบเป็นทางการ แล้วก็เป็นรูปหน้าตรงนะครับ ฉากให้มันเรียบร้อยฉากหลังนะครับ จะเป็นรูปนักศึกษาสมัยเป็นนิสิตนักศึกษา หรือจะเป็นรูปชุดกับชุดคุยรับปริญญา หรือจะเป็นรูปที่ใส่สูทแล้วก็มีชุดขาวอยู่ข้างในที่เป็นทางการเนาะ ก็ได้หมด แต่จะให้เหมาะสมนะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นในส่วนของรูปที่ใส่สูท นะครับ แล้วก็ ใส่ชุดขาวนะครับ มันซึ่งมัน represent ถึงความเป็นผู้ใหญ่ การก้าวออกมาจากการเป็นนักศึกษาหรือเป็นนิสิตแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนข้อมูลส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีความครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องนะครับ สิ่งที่ควรจะใส่ก็คือ LinkedIn นะครับ เออ ก็คือเป็นอะไรนะ เป็นแอปพลิเคชันที่คนที่เราหางานเราก็จะกรอกประวัติกรอกอะไรส่วนตัวไว้อยู่ในนั้นนะครับ ก็ใครที่กำลังจะหางาน ใครที่กำลังจะหาแหล่งฝึกงานควรจะมีลิงก์ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่มีแค่ Facebook ไม่ใช่มีแค่ TikTok ไม่ใช่มีแค่ Instagram นะครับ มันเราก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่แล้วมันควรจะมีอะไรอย่างนี้เนาะอ่าแล้วก็ในส่วนของ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ อีเมลนะอ่าก็แจ้งมาว่าควรจะเป็นอีเมลที่แบบเป็นชื่อเราแล้วก็มีนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันเป็นทางการนิดนึง ไม่ใช่แบบจ๋อมแจ๋มสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย at dot com อะไรก็ว่าไปอันนั้นมัน มันไม่เหมาะสมนะครับ มันก็ถือว่ามันมันก็ใช้ได้ถ้าเราอยากจะใช้นั่นก็เรื่องของเรานะแต่เขาก็จะพิจารณาเนาะเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของทางที่ทำงานก็เหมือนกันว่าเขาจะดูสิ่งเหล่านี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ชั่งน้ำหนักดูนะครับโตๆแล้วเนาะ ต่อมานะครับก็ที่แนะนำนี่ผมจะพูดคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดอะไรเนี่ย ถ้าถ้าสงสัยก็ลอง อะไรนะพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะ คราวนี้ ตรง career objective เขามีอะไรบ้าง นะ ก็ต้องบอกความสามารถนะครับ ว่าเรามีความสามารถอะไรไม่ว่ามหาลัยนะครับ โดย objective ของเราเนี่ยเขียนให้เป็นประโยคนะครับ เป็นเป็นสักพารากราฟสั้นๆอะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องเยอะมากสักสามบรรทัดพอนะครับ แล้วก็ใช้ keyword ที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา แล้วก็ลิงก์ไปจนถึง งาน อย่างเช่นเราสมัครเป็นเชิงภาษา มันก็จะต้องมี English มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนของการเขียน career objective นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเน้นว่าจะต้องเป็นความจริงไม่โม้นะครับเออ ส่วนประวัติการศึกษาก็ เอาอันสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่บนสุดนะ เช่นถ้าเราจบปริญญาตรี สูงสุดเราก็เอาปริญญาตรีไว้ข้างบนนะครับ อยู่บรรทัดแรกๆนะครับ ถ้าเราจบปริญญาโทเราก็เอาปริญญาโทไว้ข้างบน แล้วก็ดีด ปริญญาตรีมาอยู่ข้างล่างนะ อย่าลืมใส่ จี พี เอ นะครับ แนะนำว่าใส่อย่าลืมว่าเป็นต้องเป็นจริงนะครับ เกียรตินิยมมีไหมใส่ไป ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เกรดเท่าไหร่จบมาได้ก็น่าภูมิใจแล้วนะครับ อย่างตอนอาจารย์จบมาเนี่ยก็ก็ไม่ได้เยอะมากก็สองเลยสองมาไม่เยอะนะครับ เออแต่ก็เราก็ภาคภูมิใจนะครับว่ามันผ่านอะไรมานะครับ เรา อะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็เราก็ระบุวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราไปสมัครเนาะ ส่วนที่ห้าก็ประวัติการทำทำงานนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าให้ ล่าสุดเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ ระบุตำแหน่งระบุหน้าที่ทำงานความรับผิดชอบ แล้วก็ เอ่อ achievement หรือความสำเร็จให้เรียบร้อยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เอ่อมีความเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ที่สมัครอย่างไรนะครับ ที่เป็นประวัติการทำงานของเรานะครับ เอ่อต่อมาสุดท้ายคือทักษะต่างๆนะครับ แล้วก็ภาษาแล้วก็อื่นๆ ทักษะ เหล่านี้ในยุคใหม่เนี่ยคุณจะมาเป็นทักษะแบบ พื้นๆเรื่อยๆแบบ อะไรมันก็คงจะไม่โดดเด่นทักษะที่ได้มาก็คืออย่างเช่นที่เราไปอบรมออนไลน์มาที่เราไปสัมมนาอะไรมาเรามี skill อะไรบ้างเราก็ใส่ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่องค์กรใหญ่ๆนะครับ เอช อาร์ เนี่ยได้ชี้แจงมาว่าอะไรที่แบบ เราไปเข้าคอร์สออนไลน์มาเข้าคอร์สสั้นๆได้ใบ cert มา certificate เนาะเออเราก็ใส่ไปนะครับมันก็จะเป็นการที่เราทำให้เราโดดเด่นเพราะฉะนั้นเราจะหยุดนิ่งแค่แบบว่าเรียนหนังสือเก่ง สี่จุดศูนย์ศูนย์ สามจุดเก้า แล้วไม่มีทักษะใหม่ๆอะไรเข้ามาเช่นไปอบรมทางด้านทำ PowerPoint มานะแบบลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ย เราเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มันก็เสียเปรียบแล้วนะเพราะฉะนั้น คอร์สอะไรที่เราลองไปสมัครดูได้ใบ cert อะไรมาเรามีเราไปลองดูเราไปลองผิดลองถูกเราไปลองสู้ดูสั้นๆไม่ยากเพื่อใบ cert แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะมีประโยชน์ย้อนกลับมาทีหลังนะครับส่วนภาษาก็แน่นอนอยู่แล้วถ้ามีเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยภาษาไทยใช้ถูกต้องไหมภาษาอังกฤษดีไหมนะครับแล้วก็ภาษาอื่นเช่นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอะไรที่มันเป็นภาษาที่สามหรือภาษาที่มันจะช่วยให้เราโดดเด่นขึ้นมาได้เราก็ใส่ไปนะครับ เอ่ออื่นๆในที่นี้ก็คือความสนใจนะความสนใจเราจะทำอะไรเราชอบทำอะไรสนใจที่จะเรียนรู้ในการเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปได้นะครับรางวัลอะไรต่างๆที่เราเคยได้รับมาเราก็ใส่ เข้าไปนะครับเราก็จะทำให้ resume หรือ CV ของเราเนี่ยมีความถูกต้องเหมาะสมมีกาลเทศะและโดดเด่นนั่นเองนะครับก็นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับโอ้วันนี้ค่อนข้างยาวนะมีเนื้อหามากนะครับก็วันนี้น่าจะเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาลงกันถ้าเกิดมีความสนใจ เอ่ออีกเดี๋ยวจะมาพูดถึงในคราวหลังนะครับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ